วันนี้นะคะจะมาสอนการตีวิปปิ้งครีมนะคะ ตียังไงให้วิปเนื้อสวยนะคะ แล้วก็เหมาะกับการไปใช้งานค่ะ วันนี้เราจะเน้นมากๆในการเอาไปปาดครีมนะคะ แล้วก็ไปบีบหัวบีบดอกค่ะ เพราะว่าเป็นวิปปิ้งครีมแบบที่เราจะต้องใช้บ่อยที่สุดในการทำเค้กนะคะ ขั้นต้นนะคะ ในการตีวิปปิ้งครีมให้ดีเนี่ย หลายคนจะบอกว่าทำไมถึงตีแล้วไม่ขึ้นนะคะ หรือว่าเนื้อเละ เนื้อไม่สวย หรือตี over ไปนะคะ ขั้นตอนแรกของการเตรียมวิปปิ้งครีมเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆค่ะ เราจะต้องเอาวิปปิ้งครีมที่เราใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ ไปแช่เย็นค่ะ แช่เย็นให้เย็นจัดๆก่อนนะคะ โอเค จริงอยู่ที่ว่าวิปปิ้งครีมเราเก็บในตู้เย็นธรรมดาเนี่ยนะ แต่ว่าก่อนใช้งานเนี่ยเราอาจจะชั่งก่อนตามปริมาณที่เราต้องการใช้นะคะ แล้วก็เอาเข้า freeze สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ ก่อนการตีนะคะ ตวงเสร็จแล้วเอาเข้า freeze นะคะ ค่อยเอามาตีนะคะ รวมถึงนะคะ ตัว ทั้งโถตีแล้วก็หัวตะกร้อนะคะ ควรเอาเข้า freeze ไปด้วยกันนะคะ แต่วันนี้เป็นการตีสาธิตก็เลยใช้โถแก้วนะคะ โถแก้วไม่ได้เข้า freeze นะคะ แต่หัวตะกร้อเมื่อกี้ freeze มาแล้วค่ะ ใช้เวลาเท่ากันคือประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ในส่วนวิปปิ้งครีมวันนี้นะคะ จะใช้เป็นแบบ blend นะคะ ก็จะมีรสจืดเนาะ ดังนั้นเราจะเพิ่มความหวานนะคะ ด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ก็ใส่ไอซิ่งลงไปเลยนะคะ อัตราส่วนในการใส่ไอซิ่งนะคะ ต่อน้ำหนักก็คือประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของน้ำหนักวิปปิ้งครีมค่ะ อย่างวันนี้ใช้วิปปิ้งครีมที่ ห้าร้อย กรัมนะคะ ก็ใช้ไอซิ่งประมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ หรือจะต่ำกว่าเล็กน้อยนะคะ ก็ได้ค่ะ speed ขั้นต้นในการตีนะคะ แนะนำให้ตีเบอร์กลางๆก่อนนะคะ ระหว่างการตีเนี่ย เราก็จะไม่ต้องไปทำอะไรไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะคะ ไม่ต้องคนเลยนะคะ รอให้เนื้อหนาข้นขึ้นเล็กน้อยนะคะ ดูว่าตัวครีมเนี่ยมีความข้นขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่ม speed เป็น speed ที่สูงขึ้นนะคะ เกือบสุดของเครื่องนะคะ คือโดยประมาณเบอร์แปดถึงเบอร์เก้านะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการตีวิปปิ้งครีมนะคะ นอกจากตอนแรกที่เราเอาวัตถุดิบเนี่ยไปแช่ตู้เย็นนะคะ ก็ยังมีเรื่องอุณหภูมิภายในห้องด้วยค่ะ ถ้าห้องอุณหภูมิร้อนมากไปก็โอกาสที่จะสำเร็จได้ยากนะคะ ดังนั้นพยายามเลือกห้องหรือเลือกสถานที่ทำงานที่มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นเล็กน้อยนะคะ พอส่วนผสมข้นดูเริ่มเป็นก้อนจริงๆแล้วนะคะ แนะนำว่าให้ลดความเร็วนะคะ ต่ำลงมาค่ะ ที่ประมาณเบอร์หกนะคะ ในเครื่อง KitchenAid นะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราตีสูงตลอดเวลาเนี่ย จะมีโอกาสที่ตัวเนื้อครีมอะฟู แล้วเรียกว่าฟ้ามแล้วก็หยาบนะคะ การลด speed ลงมานะคะ ก็จะทำให้ฟองอากาศที่เข้าไปเนี่ยค่ะ เล็กลง แล้วก็เนื้อครีมที่ได้ก็จะละเอียดขึ้นนะคะ เนื้อครีมเราก็จะเริ่มได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามายกดูกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า โอเคค่ะ พอยกมานะคะ ก้อนเขาจะขาดออกจากกันอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อของวิปปิ้งครีมนะคะ ที่เหมาะกับการนำไปปาดเค้กนะคะ เดี๋ยวจะลองคนแล้วก็ตักปาดให้ดูนะคะ เวลาเรายกเนี่ยจะไม่เหมือนชิฟฟ่อนนะคะ คือเนื้อเขาจะต้องดึงออกจากกันเป็นหัวสั้นๆนะคะ เป็นยอดสั้นๆนะคะ เนื่องจากว่าจะมีความคงทนคงตัวนะคะ เวลาเราใช้กับงานปาดครีมหรือปาดบนเค้กเนี่ย ก็จะอยู่ได้นานนะคะ ถ้าเราตีอ่อนกว่านี้เนี่ยค่ะ อาจจะดูสวยก็จริงนะคะ แต่ว่าในทางเทคนิคเนี่ย การทำงานเนี่ย เราจะทำงานในอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นนะคะ เรื่อยๆนะคะ ในเวลาการปาดเค้กหลายๆนาทีเนี่ย เขาก็จะอ่อนตัวลงไปนะคะ ทำให้กว่าจะปาดเสร็จเนี่ย ก็อาจจะไม่เป็นทรงไม่สวยนะคะ ก็เลยแนะนำให้ตีแข็งแบบประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาไปปาดเค้กได้อย่างสวยงามเลยค่ะ